สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะ ช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล เด้อ เข้ามาดูเข้ามาชม นี่เรากำลังเตรียมตัวไปแคมปิ้งกันครับ นี่จอนครับ นี่จอน นี่เราก็จะเอาเรือคายักนี่ไปเที่ยวด้วยครับกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางกันวันนี้แหละครับ ไปเดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าเรา ไปแคมปิ้งครั้งนี้ จะสนุกแค่ไหนครับ มีบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนเราก็คอยติดตามชม
You're gonna sleep in car, right?
มา วันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตอนแรกเราจะไปอยู่ Rolling Hill ตอนนี้เราไม่ใช่แล้วเราย้ายเปลี่ยนจาก Rolling Hill มาเป็นใน Kinbrook ครับตอนนี้ เพราะว่าที่เราไปสถานที่ตอนแรกที่เราจะตั้งใจไปนะคือมันเต็มนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะ ไปดูสถานที่กันก่อนครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูสถานที่ครับ ไปกันครับ นี่เพื่อนคนไทยพากันมาอยู่ <laughs> ไปดูสถานที่กัน
แล้วน้อง แปดแปดแปด น้องขึ้นเดี๋ยวไป
ใส่รหัสไป
ขอเราหล่อหล่อก็เท่เหรอ หล่อแต่
ทาสเปรย์ยุง
อันไหนน่ะ ไอ้ยุงโอ้ มีอยู่มีมันอยู่ เดี๋ยวดูแคมป์ก่อนครับ
มันนอนเบิ่งหยัง ทำไมนี่
มันเหลือแค่ตรงนี้เหรอ เนาะ จะอยู่ในไหนนู่นเนาะ
ได้โน้นไหน น้ำเลยกัน
เนาะหมู่น้ำตรงนู้นน่ะ
นี่
ใช่ไหมพี่
มาสวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล นะครับ
อันนี้ดูครับ
ครับ
อะไรเป็นนก
ฝนยังแจ้งเลย
มาวันนี้ผมจะพา พี่ๆน้องๆไป ดูไอ้ บรรยากาศดูวิวถ่ายภาพวิวให้เก็บภาพบรรยากาศให้น้องๆได้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันเนอะ คนไทย มาด้วยกันครับ
รอบดึกไปหน้าผมเลย
เบาก่อนนะ นอกก่อน
นอกแล้ว ไปแล้ว
นี่ครับ
ไปอะไรแล้ว
บ่ฮอดรอบดึกเหรอ
ไปบ้าน ถ่ายคอนเทนต์อยู่ทางนู้นนะ
โอ้ นู่นครับ นู่น เก็บภาพบรรยากาศ เอาภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ไปฝากพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกัน วันนี้จะพาเดินชมบรรยากาศ เดินชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นี่ Kinbrook ครับ Kinbrook นี่บรรยากาศสดใส นี่ครับ นี่ เอาสัมภาระไปนั่นแหละ
ต่างด้าวครับ ต่างด้าว
ด่านเขาปิดอยู่ คุณไปไหนครับ
นี่ครับ นี่ครับ ศูนย์ของเรา
อ่ะ คุณเต้น
มาหลายคนวะ เขาว่าเอาง่ายแค่เม็ดครึ่งนะ อย่าวิ่ง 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 จอน
มานั่งฟังเสียงลมเสียงน้ำ ซัดเข้าฝั่งครับเพื่อนๆเย็นสบายบรรยากาศดีผ่อนคลายมากเลยครับ เรา จะพาเพื่อนๆไปดูทาง ชายหาด บรรยากาศเย็น สบายแสงแดดอ่อนๆยามเย็น เพื่อนๆได้ยินเสียง คลื่นซัด เหมือน เพลงของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับ คลื่นซัดหาฝั่ง หัวใจรำพัน โอ้ยสุดยอด น้ำใสครับโอ้ยยังใสเลย นี่เราพาเพื่อนๆมาถึงจุดบ่อนเช็คอินแล้วครับนู่นเนี่ยหลังนู่น ที่เราเห็นนะครับนั่นเป็นแหล่งเช็คอินครับนี่ทางเข้า นี่เราเดินมาถึงทางเข้าแล้ว นี่เราจะพาเพื่อนๆไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง ไปไหนเดินไปทางนี้ไหม เดินไปทางนี้ไหม ปอง เราไปทางนี้ไหม เนี่ยเราไปทางเนี่ยเพราะว่าทางนี้มันเป็นนั่นอยู่แล้ว เดินไปนี่ นะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆเดินไปทางนี้กัน ครับ
พอจะบอก แป้งให้ทารักแร้แล้วก็ทาปากเอ้ยไม่ใช่ทาหน้าแล้วทาคอ
ทาโขกด้วยนะคะ
โอเค ได้ บ้านเยอะบ้านที่น้ำอย่างเงี้ยนั่นแหละ
สวยงาม ลานจอดรถครับ เนี่ยลานจอดรถเขา ขับรถมารับ เดินไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่เขาให้มาปิกนิกครับ ปิกนิกโดยที่เราไม่ได้ค้างคืนกัน แต่อันที่ว่าเราอยู่กันตรงที่ว่าเพื่อนๆเห็นกันอยู่นั่น มันจะเป็น บ่อนที่ว่าเขาให้เรามาแคมปิ้งครับ นอนค้างคืนได้
จอดไอ้เป็ดไปไหนวะเป็ดปักปัก
มีเตา ให้เราก่อไฟปิ้งย่างด้วย
นี่จุดเราที่คือ
ครับ คลิปที่ผ่านมานี่เป็นคลิปที่สองครับที่เรามาเที่ยว คลิป แรกเรานี่แหละครับ ที่มาคลิปแรกกันนี่ตรงนี้ครับ ตอนนั้นเรามา ปิกนิกกัน ไม่ได้มาแคมปิ้ง แต่เราคิดว่าเราจะพากันมา แคมปิ้งกันครับเลยได้มากันจริง ๆ อย่างที่เรา ตั้งใจไว้ครับ นี่ครับ เมื่อก่อนนั้น เรามานี่มันจะมีหมอก อากาศจะเย็นหนาวครับ แต่ตอนนี้ มาชุดนี้มันจะบรรยากาศมันจะ สวยงามมันจะ ไม่มีหมอกครับ นี่ ที่เรามาชุดนั้น นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูวิว ทิวทัศน์ นี่ครับตะวันทอแสง มาทางนี้กันครับบิ๊ก บิ๊ก มาทางนี้ไป
ไม่ใช่
พี่น้องกูนั่งดีแล้วเรียบร้อยดีไม่มีอะไรเลย
ถ่ายรูปฉันถ่ายรูปไปเนี่ย
นี่ครับไม่ใช่ถ่ายรูป
พี่มองถ่ายวิดีโอเนาะกูก็จะลังจะยิ้มจังหน่อย อุ้ยไปกินเยอะวุ่นวาย
บรรยากาศ
แว่นหมดแล้ว
กูจะได้มือกันกูเลยใหญ่กว่า
มึงเธอไปไกลเจ๊ เอาไม่ต้องใหญ่ไปอ๋อเห็นพระอาทิตย์เลยมึงก็ไปทาง
วุ่นวาย ไม่เห็นพระอาทิตย์ดอกถ้าเห็นพระอาทิตย์ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงาเงา
มันมืดได้เดือด
เออเขาไม่ได้บังคับของแจ้ง
มันมืดแต่มันมืดมากเลย
พี่น้องครับ นี่ก็จะพาพี่น้องมาดู มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่เราตั้งเต็นท์กันอยู่เนี่ย ครับ ภาพบรรยากาศตอนเย็น นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าๆครับ แล้วก็จุดไฟ บรรยากาศ ดีครับ ดีมากเลย ผมชอบครับบรรยากาศแบบนี้ นี่ครับ นันนู้นเขาก็มีกิจกรรมกันอยู่ นี่เราก็ก่อไฟผิงกัน บรรยากาศยามเย็นครับ ค่ำๆตะวันใกล้ตกดิน ตะวันก็ดวงตะวันลับขอบฟ้าครับ แต่ว่าแสงยังไม่ทันได้ลับขอบฟ้าเลยยังมีแสงแดงๆส้มๆอยู่นะ สวยครับ ตอนเย็น ก็ พาพี่น้องไปดู บรรยากาศ ได้ดื่มด่ำบรรยากาศที่ สวยงาม ร่มรื่นร่มเย็น ครับ วันนี้ก็ เป็นช่วงตอนกลางคืน ครับ แล้วก็ <laughs> มีเตาน้อยๆผิงไฟกัน เดี๋ยวจะ ให้พี่น้อง ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะผิงไฟ ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปพลางๆก่อน นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะ พากันเก็บเต็นท์กลับบ้านครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ ตื่น ตอนเช้าแล้วนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมจะตื่นมาช้านิดนึง ครับ บรรยากาศตอนเช้าให้ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศสดชื่นครับ เย็นสบาย ครับ